100 บาท
พี่ฟ้า donate เยอะมากเลยขอบคุณนะครับผม
Happy Birthday ครับ พี่ชาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เอ้ย เจ๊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  เดี๋ยวอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยเอาลงนะครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมปิดแชทตรงนี้ให้ เราอยู่ด้วยกันสักแป๊บนึงก่อนนะครับไหนๆก็นานๆทีนะครับผม อยากอยู่ด้วยกันแบบนี้ไหมหรือว่าปิด อุ๊ย ข้อความเยอะจัง ให้สักไหนเล็ก3 นาทีก็ได้ครับ3 นาที3 นาทีเดี๋ยวปิดแชท โอเคไหมครับ ตอนนี้น่าจะเรียบร้อยหมดแล้ว
จุกทีวี donate ให้ 2,000 บาท donate ให้ 50 บาท
อุ้ย ผมครับจุกโอ้โหครับผม
รักนะจุ๊บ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 
โอเคอยากด้วยใช่ไหมได้ครับได้มา จะได้ไม่ลกนะนี่
แอน donate ให้ 2,525 บาท
อุ้ยผมพี่แอนนะครับ 2225ครับ
HPD ขอให้มีแต่ความสุข และก็มาหัวเราะให้ฟังบ่อยๆนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับพี่แอนนะแล้วก็พี่ฟ้าคุณพี่ๆทุกคนนะที่ส่งมานะครับผมขอบคุณนะครับ <coughs> ขอบคุณนะครับ โอเคเดี๋ยวอ่านแชทกัน
จับจัง donate ให้ 1,437 บาท
อุ้ยขอบคุณนะครับพี่จุ๊บแจงนะครับ
Happy happy ครับ
ขอบคุณนะขอให้ได้เงินกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะใครที่ donate มาให้ผมนะขอให้ได้คืนกลับไปนะครับผมเยอะๆกว่าผมนะที่ให้มานะครับไม่ว่าจะ10 บาท30 บาทก็ขอให้ได้คืนไปนะครับสักร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับผม ขอบคุณที่ให้นะครับผมขอบคุณที่ส่งเข้ามานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
I am Stamp Q donate ให้ 100 บาท
อุ้ยขอบคุณนะครับ
มีความสุขมากๆนะครับ คนเก่ง
รอข้อความไหนอยู่นะมีใครนั่งรอข้อความไหนอยู่หรือเปล่า
รีเบิร์ทีวี donate ให้ 200,000 บาท
อุ้ยผมครับพี่เอสโอ้โห
ของขวัญไม่มีมีแต่ความรู้สึกดี
อ้าว
donate ให้ 30 บาท
อ้าวคืออะไรครับ
5,555
อ้าว อ้าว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 
พี่ชายน้องเต donate ให้ 100บาท
ขอบคุณนะครับ100พี่ชายน้องเตนะครับขอบคุณนะครับ
HBD มีความสุขมากๆนะครับ พี่ชาย
ขอบคุณครับ
I have CPU donate ให้ 50 บาท
ขอบคุณครับพี่เบา
ดีเลยจะได้ไล่ไอ้จุกออก ชาลิ donate ให้ 50 บาท
ขอบคุณครับพี่ชาลีนะครับ
HBD ครับ
น่าจะทั้งวันเลยครับวันนี้เดี๋ยวผมปิดเดี๋ยวผมจะเอาอันนั้นออกนะครับหลังจาก
ไข่เค็มอมเปรี้ยว donate ให้
เที่ยงคืน
44 บาท
หลังจากเที่ยงคืนผมอันนั้นออกนะครับเอาบัญชีออกนะผมก็จะปิดบัญชีนี้เลยนะครับผมจะปิดบัญชีนี้
HBD นะครับ พี่ชายแปรงฟันด้วยนะครับ
EC นะครับผม EZ Donate นะครับ ขอบคุณ
โปโล donate ให้ 30 บาท
ขอบคุณครับน้องโบโลน้องชาย
รักพี่ชายนะครับ
อุ๊ย โอ้มาแล้ว
คิกิ donate ให้ 2,222 บาท
ยิ้มอะไร
22 สตางค์
อุ้ย ขอบคุณ ครับพี่กิกินะครับ
Happy Birthday เล่นเกมให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณที่มาสร้างรอยยิ้มให้กัน
ขอบคุณครับขอบคุณนะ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 ครับ
พัชชา donate ให้ 100บาท
ขอบคุณนะครับพี่ประชานะครับ
HBD นะคะ เป็นความสุขให้ในทุกๆวันเลย กระแต donate ให้
เดี๋ยว
100 บาท
ขอบคุณครับพี่กระแตนะครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ น้องแจ็ค
ขอบคุณครับพี่กระแตสวัสดีครับ
donate ให้ 100 บาท Happy Birthday ขอให้ทุกวันมีแต่ความสุขเจอแต่คนรอบตัวที่ดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ปูติน donate ให้ 30 บาท ขอให้มีความสุขมากๆนะ
เมื่อวานมีใครไปหาไม่รู้ ไม่เห็นหน้าเลยครับ
ลูกหลานนายพล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดเนทให้ 100 บาท
โอ้โหปูตินพายุขอบคุณครับผมขอบคุณ
ลุงก็ขอให้เองมีความสุขนะ
เจ้าของประเทศทั้งสองประเทศนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณนะครับที่มาโดเนทให้ผมนะครับวันเกิดผมนะครับขอบคุณนะครับผมผมพี่อ้ำด้วยนะครับผม
อ้ำโดเนทให้ 100 บาท
แหม
HBD ครับ ตาหนวด ผมไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วห่อ แต่ผมเป็นใบตองห่อขี้โดเนทให้ 50 บาท
ขอบคุณครับคุณโดเนทนะครับผม50 บาทนะครับผม
ฮาฟาบครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้โห
มาริน donate ให้ 100 บาท
ไม่มียานพาหนะไปพาก่อนนะครับ เอ๊ะไม่มีรถ
HBD นะ งับมีความสุขมากๆงับ
ขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอประยุทธ์กับปูตินไปทีไว้ก่อนเลย ขอบคุณที่กด follow ให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยได้ไหมครับพี่ที่เข้ามาดูนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับสักหนึ่งครั้งได้ไหมขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามนะครับแล้วก็คุณหัวใจด้วยนะครับคุณขวัญที่ส่งเข้ามาด้วยครับพี่ๆที่ส่งขวัญเข้ามาผม ไม่ได้อ่านใครขอโทษด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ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 ที่กดติดตามให้ผมนะครับผม
สไปร์ donate ให้ 50 บาท Have a nice year หน้า
อุ๊ย
เมสซี่ donate ให้ 30 บาท hbd.bro แมกนัม donate ให้ 100 บาท HBD ครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่แม็ก100นะครับ ขอบคุณครับ
กระต่ายอาสยาม donate ให้ 30บาท
ขอบคุณครับ
HBD ค่ะ โบตี้ donate ให้ 100 บาท
อุ้ย
ไม่รู้จะพูดอะไร
ผมพี่โบนะครับ
6 ปีแล้ว พี่ support เสมอนะ
ผมพี่โบนะครับขอบคุณพี่อิตันนะครับผมด้วยนะครับ
อีตัน donate ให้ 100 บาท PBD มีความสุขมากๆงับ
อุ้ย ขอบคุณครับ
แวน donate ให้ 100 บาท มีความสุขมากๆ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะหนวดไปกันต่อ
ครับผมครับผมขอบคุณที่กดติดตามให้กันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมมีความฝันเนี่ยคืออยากผู้ติดตามหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งอะไรนะ
พี donate ให้ 111 บาท
หนึ่งหนึ่งอะไรวะ
HBD ครับมีความสุขมากๆครับพี่ชาย
100,000 ครับผมขอบคุณนะครับผม
support เสมอครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม ใครเข้า Open Chat ก็เดี๋ยวไปดูอุ้ย
น้องแต้วเมียพี่เอส donate ให้ 30 บาท เอสนอนอยู่พี่วักมาอวยพร
ขอบคุณนะครับ
คิมจองอึน donate ให้ 30 บาท อันยองฮาเซโย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรจากช่องแชทแล้วก็จากที่ donate เข้ามาด้วยนะครับผมพี่ๆที่ส่งของขวัญด้วยนะครับสวัสดีครับ
คอคอ donate ให้ 100 บาท
ขอบคุณนะครับพี่คอคอนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
HBD นะคะ
ครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ตัวลั่น 21 donate ให้ 30 บาท HBD นะครับเฮีย
สุดยอดจริงๆขอบคุณครับผม
เมรี donate ให้ 50 บาท HBD มีความสุขมากๆๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณที่มาทำให้ฟันเหยิน
โอเคครับเดี๋ยวผมน่าจะ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับแต่ว่าผมก็ยังเปิดแชทอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันพิมพ์ได้เสมอนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ้งโอเค ขอบคุณนะครับคุณขวัญด้วยนะครับอุ้ยขอบคุณนะครับพี่เบส
เบส donate ให้ 222 บาท 22 สตางค์
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆ เล่นเกมให้สนุกครับ
ขอบคุณครับพี่เบสขอบคุณนะครับผม
FR4ME donate ให้ 100 บาท มีความสุขมากๆนะตาหนวดรักนะผีบ้อง
อันนี้ไม่น่าเหมาะนะครับผมอันนี้ไม่น่าเหมาะนะครับคำนี้ เก่าแล้วนะครับอันนี้เก่าแล้วนะครับอันนี้เอาไปแล้วนะครับอันนี้เอาไปแล้วนะครับเอาไปแล้วนะครับอันนี้เอาไปแล้วนะครับไม่น่า work แล้วอันนี้เอาไปแล้วครับ อันนี้เก่าแล้วครับไม่ได้อยู่ร่วมสังคมกับเราแล้วครับตอนเนี้ยเก่าไปแล้วครับเก่าไปแล้วครับขอบคุณนะครับ
นันโด donate ให้ 30 บาท HBD เคิร์ฟมีความสุขอบงสุขอบงเนอร์วาย
อุ้ยขอบคุณนะครับ
เบบี้ฟ้า donate ให้ 1,111 บาท สนใจมาเป็นหลานเขยพี่ไหมคะ พี่มาทาบทาม
ขอบคุณนะครับพี่ฟ้านะครับผมครับ
MLI Bertie donate ให้ 85 บาท แฮป
ต้องทำไงครับหมายถึงว่าเขาต้องทำหลานเขย
ครับ ขอให้มีความสุขมากๆ อยู่เป็นรอยยิ้มให้กันนานๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะฮะ
247 ล้มแชมป์ไม่พูด donate ให้ 30 บาท
ขอบคุณนะครับ
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คุณชายเต donate ให้ 100 บาท
ขอบคุณครับ
HBD
เที่ยงคืนนี้เอาลิงก์ออกแล้วก็เดี๋ยวจะปิดบัญชีนี้แล้วนะครับผมขอบคุณที่
ชายใหญ่รัก พี่ชาย
ขอบคุณที่ส่งเข้ามานะครับทุกบาททุกสตางค์ก็ขอให้ได้คืนกลับไปด้วยนะครับผม
ตัวลั่น 21 สโตน donate
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ตัวร้านด้วยนะครับผมตัวร้านด้วยนะครับผม
120 บาท
ขอบคุณนะครับ
แฮปแฮปโนเฮีย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เฮียจินกับน้องแก้วฟันผุ donate ให้ 50 บาท
ขอบคุณครับพี่จริงของแก้วนะครับผม
HBD นะครับน้องชาย
เขา delay ไหมครับที่นี่ก็คือเป็นคิวใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
วิว donate ให้100 บาท HBD ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เจอคนรอบตัวที่ดีครับ
นี่ครับ อ๋อโอเคใช่มันเป็นคิวใช่ไหมครับขอบคุณนะครับ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ครับผมอยู่หน้าโปรไฟล์ก็คือ
จุก donate ให้ 30 บาท
หลังเที่ยงคืนนี้จะไม่มีลิงก์นี้แล้วนะครับผมจะเปลี่ยนเอาลิงก์ไอ
แบ่งให้เราไหมเพื่อน
อันนั้นกลับมาครับขอบคุณนะครับได้ครับผมจุกได้รู้เรื่องครับจุกรู้เรื่องครับผม
ธัญญา donate ให้99 บาท
ขอบคุณครับ
HBD ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม
อยากดมซอกคอแจ็คกี้ donate ให้111 บาท HBD ขอบคุณที่ทำให้นั่งอมยิ้มได้ทุกวัน
ขอบคุณครับพี่นะครับขอบคุณสำหรับทุกบาททุกตังค์เลยนะครับ
ริกฮุกซน donate ให้85 บาท
ขอบคุณครับ
แจ็คครับ แจ็คครับ
ครับผม ครับ
สุขอสอนวันเกินครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ตังเอง donate ให้50 บาท
ครับ
อีก
ขอบคุณนะครับพี่ตังนะครับ
น้องก้าว donate ให้ 50 บาท
ครับผม
มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับพี่ก้าวนะครับ ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับผม อยากให้ไปซื้ออะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะครับผม
แจ็คกี้ 9ฮับ donate ให้30 บาท
ขอบคุณครับ
แจ็คกี้9ฮับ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 แจ็คกี้9 ฮับแจ็คกี้9ฮับแจ็คกี้ 9 ฮับ
ขอบคุณครับผมโอ้พี่ เสื้อน่าจะได้แล้วนะครับของพี่ครีมนะครับน่าจะส่งไปแล้วนะครับน่าจะได้แล้วหรือเปล่าเป็นไงบ้างครับเนื้อพงเนื้อผ้าอะไรชอบไหม
ที donate ให้100 บาท
ผมวิธีนะครับ
HBD ครับ พวกกบ
ฮะ ขอบคุณครับอ้าวแล้วเขาไปไหนเนี่ยทำไมไม่มา
ลามีนยามาน donate ให้50 บาท HBD ครับพี่บ่าว
ขอบคุณครับลามินยามานนะครับผมมาวันนี้ก็ฟอร์มดีนะครับลามินยามานตอนนี้ มันมีเส้นขึ้น
YOUNGGU donate ให้50 บาท
พี่ยังกูเหรอครับขอบคุณนะครับ
HBD ครับ น้องว่างๆ พี่จะพาเองไปชิมิชิมินะ
เฮ้ยมาแล้ว
ชักนม LK donate ให้30 บาท
ขอบคุณครับผม
HBD ครับ
มาทั้งวงการแล้วนะครับตอนนี้มาทุกวงการเลยอุ้ย
TK donate ให้99 บาท Happy Birthday ครับ มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
For you donate ให้50 บาท
อุ้ย อุ้ย
HBDKUB VIW Donate ให้ 100 บาท Happy Birthday ครับเฮีย
ขอบคุณครับ วิใครอะ
ไหน
TUM Donate ให้ 88 บาท
ใครอะ
HBD มีความสุขมาก ๆครับ
มาหาใครครับตรงนี้
เป็ด V1 Donate ให้ 1,000 บาท
ฮะ
มาหาคนนี้ครับ
อุ้ยขอบคุณนะครับ
HBD ค่ะ
ผม
ผมหนึ่ง <laughs> ไม่น่าใช่นะใช่ไหม
มาช้านอนโดเนทให้ 50 บาท
ขอบคุณครับ
PBD นะครับ
อุ๊ย
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ